นักท่องเที่ยวค่ะทำร้ายชายเช่ารถนะคะมาเยอะค่ะ นักท่องเที่ยวหกคนค่ะ ไกด์กับคนขับรถสองคนแปดคนค่ะ
น่าจะใช้วิทยุเขาแน่เลยเนี่ย
น่าจะใช่
ขอชุดเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสีเขียว
ขอชุดเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสีเขียวค่ะ
อ่าแล้วเราก็ทำการ น้องก็ประเมินกี่ราย
ขอทีมเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสีเขียว
รายการสดรู้สดเห็น รายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา ศูนย์ แปด เก้า หก หก สี่ ห้า ห้า สาม สี่
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำ
ห้าวันมันก็รู้สึกว่ามือเราขยับได้จากที่ว่าแขนชาต้องยกมืออย่างเงี้ยคือเราต้องยกมือด้วยตัวเองแล้วเวลาเราจะไปยกจานล้างชามอ่ะเราล้างชามเนี้ยเราหยิบจานข้างซ้ายข้างซ้ายมันไม่ถนัดข้างขวาเราล้างเนี้ยมันจะร่วงลงไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะทานยาตัวเนี้ย มันร่วงไปแตกไปประมาณห้าหกใบโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันหล่นทานตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนประมาณเจ็ดวัน อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่เชื่อว่ามันเจ็ดวันจริงๆ
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพสองศูนย์สองศูนย์หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บูด้าบายประธานหรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า ห้า หก เก้า
สีเหลืองหนึ่งลาย สีแดงหนึ่งลายสีดำหนึ่งลายค่ะ
ทั้งสองคนนั่งเลยถ้าทั้งสองคนนั่งอ่ะไม่จำเป็นต้องล็อกคอ ตอนเขาขึ้น
พันพันนี่เลย
ไอ้น้องเหมือนจะรู้นะว่าเขาพูดเยอะนี่ปิดปาก เขาจะเอาข้างไหนเข้าก่อนหัวหรือท้าย
พอ
คนนี้เป็นเยอะขอทิ้งไปไหน
รู้ค่ะ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งลงมาเลย โอเคเริ่มแรกทีมเนี้ยจะเจอเคสสีแดง
เราก็งงว่าให้เราจอดตรงไหน
คือคนประเมินอ่ะจะกลายเป็นเหมือน commander เลยนะคนที่ประเมินอ่ะจะต้องบอกเขาทุกอย่างเลยว่าอะไรเป็นยังไงผมต้องหัวเฉื่อยนิดนึง
เขาเป็นอะไรอะไร
อ้าวนี่อ่ะเอ็ม
นัดนัดไปนัด
พี่โอ หยิบให้ไวๆสมมุติคนจะตาย จริงไหมที่ด่าเขามาจริงไหมสมมติคนจะตาย
เอาแล้วก็ประเมินประเมินคนตายยังมีคนตายด้วยแล้วครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เอามูลนิธิมาเก็บนะ
ย่อได้ครับย่อได้ เอาแล้ว
เออ ล็อกไว้นะ หัวอยู่ข้างใน
เข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง ข้างในหัวเลย จริงๆต้องเข้าจากท้ายมา
มาแล้ว
จริงๆมันเป็นห้าของมัน
มัดก่อนมัดก่อนรัดก่อนรัดก่อน
รัดก่อน
หัวออกมา
ต้องตกใจ
พี่นกพี่นกไปยังพี่นกไป เลยไปขึ้นรถ
ทีวีคีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน